ขึ้นมาโลนึง
เหมือนกันเลยเหมือนคนข้างล่างเลย
พี่แพรวเหรอ
อุ้ย พี่ลดลง ขีดหนึ่ง6 ขีด เข้าสู่สภาวะแห้ง
พี่ช่วยกินแทนได้ป่ะฉันไม่ไหวแล้วแลกร่างกันไหม
ได้ พี่พยายามกินเยอะๆแต่พี่ไม่กินชีสไงพี่ก็เลยผอม ร้อง กินก็กินน้อยอ่ะ ไปอาบน้ำไป
อ้าวยิ่งลดยิ่งขึ้นเลย เฮ้ยพี่แพรมาร์คแล้วได้มาร์คใหม่แล้วเหรอ
มากมาย
อะไรอ่ะ
ก็ได้ทุกคน
จะไม่ได้จะมีอันเดียวจะไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้เหรอ ก็ได้มาใหม่พี่มาไปแล้วพี่ได้กำไร
อ้ายฉันจะมาทุกวันแต่ฉันเป็นสิวอ่ะ
พี่ดูดิพี่จอกี้
พี่แพรกินฉันขี้พี่แพรกิน
บ้า ยายแหลมยายแหลม นี่คือชอบแหลมยายแหลมแต่ว่า
แปรงฟันก่อน
ไม่ชอบถ้าเป็นวาดเป็นตัวการ์ตูนชอบแทนตัวเองเป็นรูปอะไรรูปการ์ตูนรูปสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ลูกคนกล้า
ชอบวาด
วาดสัตว์ไม่เป็น
เป็น ชอบใช้เป็นลายเซ็นของตัวเองมากกว่า
แล้วแบบคนอื่นให้เป็นสัญลักษณ์อะไรเวลาแบบ
หมูอะสิหมูอะไรล่ะ
พี่จอยต้องเป็นหมู
จอยก็หมูอยู่แล้วล่ะ
พี่จอยต้องเป็นหมูเท่านั้น
เป็นได้หลายสัตว์เป็นทั้งช้างทั้งหมูทั้งปลาทองเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้
เปล่าช้างม้าวัวควาย
เคยดูคนควายดีปะ
สัตว์ถึก
ควายแบบพระควายแบบพยศอ่ะ
ใครได้พี่จอยเป็นแฟนนะคะสำหรับใช้งานโดยเฉพาะ ช้างม้าวัวควาย
ใครมามีปัญหากับแฟนดิฉันดิฉันเตะป้าหมดค่ะ
ใช่ สาวถึกแห่งประเทศไทย
หรือว่ามีผู้ชายมาแย่งตัวดิฉันอย่างเงี้ยจากแฟนปกติแฟนจะต้องต่อยใช่ป่ะไม่ต้องเดี๋ยวต่อยเอง
ใช่ปะ
ไม่ต้อง
อย่างสมมติว่ามีผู้ชาย
บอกว่าอะไรพี่แพรนี่
มีผู้ชายมาเกาะแกะใช่ไหมมีผู้ชายมาเกาะแกะ
เป็นผู้ชายไม่แฟนฉันมาก่อแก่
เป็นผู้ชาย
ก็แก
จะต่อย
ต่อย
ไม่จะต่อยไปหาเรื่องเอาพี่ยืนไกลๆหน่อยพี่จะต่อย
ไม่เอาอย่า ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาเอง
พี่จอยต้องอย่างนี้พี่จอยผู้ชาย ใครเป็นพี่จอยผู้ชายเดินมาจีบ จะต่อย เราทั้งสองคนนี่คือพี่จอย
ชอบเลย
แต่ว่าชีวิตจริงพี่จอยเป็นช้างม้าวัวควายวันวันไม่ทำอะไร
โอ๊ยมันไม่ทำไรนี่
ตามผัวเขาไป
เฮ้ยของใครอ่ะ ของแม่ ถ้าเป็นของฉันจะดีกระโหลกเลยนะจริงๆ
เนี่ย
พูดเล่นเหรอ
จะตกลงว่าเราจะแลกเสื้อกันปะ
ก็แหลกพี่ทำไม
โอเคขยันก่อน
ร้องอ่ะพี่ใส่คอจีนมากเลยอ่ะ
ยังไงคล้ายเสื้อ หม้อห้อม
พี่
เฮ้ยแต่มันเป็นเสื้อแบบเดียวกันนะเว้ย
ใครจะมองไหม
ไม่เหมือน
จะมองก็สีนี้แหละ
พี่แพลวใส่ไม่ดีอ่ะ
แบบฉันไม่เห็นจะเหมือนเลย แบบพี่แพรวอ่ะด้วยหน้าด้วยอะไรอ่ะ ด้วยหน้าด้วยอะไรอ่ะเข้าใจป่ะ
ด้วยหุ่นไง จะทาทำไมอ่ะไม่อาบน้ำก่อน
นี่มันยาหลังอาหารเอ้ยยาก่อนอาหารเอ้ยก่อน
ก่อนหน้า
ล้างหน้า
จอยอยากกราบดิ
เดี๋ยวเตะฟ้ามเลยเกียร์เนาะ
เอาเตะสิเตะเอามาเตะให้สูงนะ ให้ถึงหน้า
น้องจอยสุดฤทธิ์
ให้ถึงค่ะให้แรงกว่านี้
ไม่เอาเดี๋ยวหน้าอย่างงี้ จอยร้านแดงไม่ขายหลัง
แต่กินต้มเลือดหมูอ่ะ ใส่ไส้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ชอบ
ชอบกินข้างในเหรอ
เออชอบปะ ชอบมาก
ทำไมชอบกินข้างในอ่ะ
ชอบกินข้างนอก
ชอบกิน
ชอบกิน
โอ้ยเขาสักตัวลำบากแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่น่องเริ่มปูดแล้วอะ
ฮะ
น่องเริ่มปูดแล้วอะพี่สวยนะเว้ยผู้หญิงน่องปูดดูดิ
ช่างมันเถอะ
ดูดิ น่องเริ่มปูดแล้วอะพี่
วิ่งเยอะไง
เออวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะเป็น
ไม่ใช่เว้ยผู้หญิงน่องปูดต้องเหลือต้องขาเรียว
ขาเดียวปะ
วันเฮ้ยเป็นลูกเลยอ่ะ
ป้าบอกแล้วน่องเริ่มปูดแล้วอย่าเดินนี่มากต้องไปฉีดเมโสลดเดี๋ยวนี้
ช่างมันเถอะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เมโสโปเตเมียปะ
เมโสโปเตโม
ตดถึงขั้นตดใส่พี่เลยเหรอ
แต่ไม่สนใจหรอกพี่
ร้ายกาจนะเรา ร้ายกาจนะเรา
ถ้าพี่นอนอยู่มันก็จะตดอัดหน้าพี่ คนร้ายอ่ะ
อาบน้ำดีกว่า
ไม่ให้อาบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้อาบ
พี่คนสะอาด
คนสกปรกอะไรต้องอาบน้ำคนสะอาดไม่ต้องอาบน้ำเพราะว่าสะอาดอยู่แล้วจะอาบน้ำทำไมอีกหนูไม่อาบแล้วเพราะหนูสะอาดแล้วพี่แพรสกปรกไปเลย
อ้อม ก็ได้
สกปรกคนสกปรกเท่านั้นแหละที่อาบน้ำไป ฉันสะอาด
จะได้ไปกินโกโก้ แช่เย็นเอาไป หมู
อีอ้วน
ไปหอมยังไงไปหอม
About and what อุ้ยอีกนานอ่ะพี่จอย พี่จอยจดไว้ก่อนได้ปะเดี๋ยวพี่จอยลืม
ไอ้ลืมถามเอง
ฮะ
ถามเลย
ไม่เอาจดดิเดี๋ยวลืม
เธอรู้ ว่าฉัน There's so much that I left to leave. That I'm burning to and you want to look at me. Every dream, 'cause I surrender everything. To feel the chance to live again. I reach to you. I know you can feel it through,
นี่ อีสีจอย เขียนอะไรอ่านไม่ออก อะไรเขียนอะไรอ่านไม่ออก
ก็ลองอ่านดิ
อ่านไม่ออกเขียนอะไร
โอ๊ย
ขอเทรนเนอร์ด้วย
ลองอ่านไม่ออก
ผู้ชายเขาจะวนอย่างนี้ปะ
ไม่เวิร์นหรอก
เขาจะมาเขียนเออยิ่ง love you อะไรอย่างเงี้ย จองอย่าวุ่นดิ
คลำคลำ
คลำที่ต้องร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ด้วยงงด้วย
ทำไมวะ
ทำไมวะอุตส่าห์กินไม่เยอะมากไม่เยอะมาก